สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่รายการเที่ยวชุมชนยลวิถีกับแอปพลิเคชันนะครับเที่ยวเท่ๆเสน่ห์เมืองไทยนะครับกับผมเต๋าเศรษฐพงศ์นักเดินทางที่หน้าตาดีที่สุดครับอ้าวผมไม่ได้โกหกนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมอยู่ที่เมืองที่ห้ามพูดโกหกครับนั่นก็คือเมืองลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์นั่นเอง
เที่ยวชุมชนยลวิถีเที่ยวกันได้ทั้งปีเหนือกลางอีสานใต้เช็คอินให้โลกรู้หมู่บ้านเฮาสวยมีมากมาย
เมืองลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับผม
เที่ยวเท่ๆเสน่ห์เมืองไทย
ติด1 ใน 10 สุดยอดชุมชนต้นแบบเที่ยวชุมชนยลวิถีประจำปี 2564 โดยกระทรวงวัฒนธรรมครับ
ตลาดโบราณวัดบ้านบ้านลองกินอาหารแซ่บถึงใจอุดหนุนสินค้าภูมิปัญญาไทยสบายกระเป๋า ชาวบ้านมีมิตรไมตรีบ้านเรายังมีของดีเสน่ห์ที่เธอควรภาคภูมิใจ ต้องเข้ามาลองสัมผัส เที่ยวเท่ๆเสน่ห์เมืองไทย เที่ยวชุมชนยลวิถี เที่ยวเท่ๆเสน่ห์เมืองไทย เที่ยวชุมชนยลวิถี
ซุ้มประตูเมืองลับแลนะครับเหมือนเป็นแลนด์มาร์คของที่นี่เลยนะครับเพราะว่าด้วยสถาปัตยกรรมนะครับผมของสุโขทัยประยุกต์และก็ทาด้วยสีทองอร่ามเหมือนเป็นการต้อนรับเข้าสู่เมืองลับแลครับ จากซุ้มประตูเมืองนะครับผมเราก็จะเจอประติมากรรมนะครับแม่ม่ายเมืองลับแลที่ยืนอุ้มลูกอยู่และมีสามีนั่งคอตกอยู่และมีคำที่เขียนไว้ว่า ขอเพียงสัจจะวาจาที่แสดงถึงตำนานของเมืองนี้ครับผู้ที่ยอมเสียสละเพื่อรักษาสัจจะวาจาของกฎเมืองนี้ครับนั่นก็คือห้ามพูดโกหกนั่นเอง ตอนนี้นะครับเราอยู่โซนพิพิธภัณฑ์เมืองลับแลนะครับและด้านหลังของผมนะครับก็คือเรือนลับแลนะครับผมเป็นบ้านไทยทรงสูงในสมัยก่อนนะครับที่คนเมืองลับแลนะครับผมใช้อยู่อาศัยกันนะครับและใต้ถุนนะครับเขายังจัดแสดงนะครับผมนี่เลยกี่ทอผ้าขนาดใหญ่นะครับแล้วก็เครื่องปั่นฝ้ายที่แสดงให้เห็นถึงวิถีชีวิตของชาวเมืองลับแลครับและมีอีกมากมายเลยนะครับอย่างทางซ้ายมือด้านหลังนู้นนะฮะจะเป็น ยุ้งฉางข้าวนะครับด้านหลังเนี่ยก็จะมีคอกวัวคอกหมูคอกม้าที่จำลองไว้ให้ดูด้วยครับ และพอขึ้นมาบนเรือนลับแลแห่งนี้นะครับผมก็จะมีวิถีชีวิตนะครับที่เขาจะจำลองให้ดูนะครับอย่างเช่นวิธีการกล่อมลูกกล่อมเด็กนะครับผมแล้วก็มีวิธีการทำอาหารในครัวด้วยแล้วก็วัฒนธรรมการแต่งกายนะครับผมตามประเพณีต่างๆทั้ง12เดือนด้วยกันครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ถนนวันวานนะครับผมและวันนี้ท่านปลัด
กระทรวงวัฒนธรรม
ก็จะมาเปิดงานที่นี่ด้วยนะครับผมแต่ก่อนอื่นนะฮะเราจะต้องหาซื้อเสื้อผ้าก่อนน่าจะได้กลมกลืนกับชาวลับแลนะครับผมตามมาเลยครับ
ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความยินดีและดีใจเป็นอย่างยิ่งกับชาวอำเภอลับแลที่ท่านได้รับการคัดเลือกให้เป็น1 ใน 10 สุดยอดชุมชนต้นแบบ เมืองลับแลแค่ชื่อก็น่าสนใจแล้วนะคะก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่านะคะท่านคงจะรักษาความเป็นมาตรฐานและยกระดับให้สูงยิ่งขึ้นไปนะคะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
เสร็จกิจกรรมจากที่นี่แล้วนะครับต่อไปเราจะไปทำข้าวแคบกันนะครับผมนี่เปิดแมปก่อนเลย การทำข้าวแคบปุ๊บเรียบร้อยแล้วนะฮะ
ที่นี่นะครับเขามีบริการให้ยืมจักรยานฟรีด้วยนะครับ
เพียงแค่คุณเนี่ยพกบัตรประชาชนมานะครับได้ทั้งวันจนถึง4 โมงเย็นนะครับคุณก็เอาจักรยานมาคืนได้นะครับผม
ให้บริการฟรี
อุ้ยไม่ไกล นิดเดียวเองไปเดี๋ยวเรารีบไปกันดีกว่า Let's go สวัสดีครับคุณแม่ครับ สวัสดีครับโอ้คุณแม่ทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
ทำข้าวแคบค่ะ
ข้าวแคบเหรอครับแล้วแม่มาวางใส่อะไรครับเนี่ย
ใส่ยาคา
หญ้าคาทำไมถึงเอามาใส่หญ้าคาแม่
ใช่ค่ะ ถ้าใส่อย่างอื่นมันก็ติด
อ๋อมันจะติดใช่ไหมครับ
ติดเอาออกไม่ได้
อ๋อเอาแล้ว นั่นเตาแบบไหนครับคุณแม่
อันนี้ก็เตาแบบโบราณ
อ๋อแล้วก็แม่ก็ทำแป้งไว้แล้วก็ เอามาเขาเรียกว่าเอามาทำอะไรครับนึ่งเหรอ
มันนึ่ง
เอามานึ่งใช่ไหมฮะ
อบ
แล้วก็ฝาปิด
ปิด
เสร็จแล้ว การเดินทางจากถนนข้าวแคบไปยังถนนของกินเมืองลับแลมีไฮไลท์ที่น่าสนใจมากๆที่เต๋าแนะนำว่าไม่ควรพลาดนะครับอยู่ตรงนี้เลยครับช่วง100 เมตรบริเวณวัดม่อนปราง จะเต็มไปด้วยนะครับต้นลีลาวดีนะครับเต็มถนนเต็มสายเลยนะฮะเป็นอุโมงค์สวยงามมากๆครับ
อีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญของเมืองลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์คือถนนของกินที่มีอาหารพื้นถิ่นและอาหารฟิวชั่นที่ทำให้นักเดินทางสายรีวิวอย่างผมจะพาทุกคนไปฟินพร้อมกันหรือยังครับไปกันเลย
ถึงแล้ว นี่เลยครับบ้านบนดอยเดี๋ยวเราเข้าไปกินกันดีกว่าร้านสวยมาก ตะดามนี่ครับผมมื้อเที่ยงของเราวันนี้นะฮะปั่นจักรยานมาเราใช้พลังงานเยอะใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมื้อนี้จัดหนักครับผมนี่เลยครับส้มตำปูม้าดองอันนี้น่าจะเป็นต้มแซ่บนะครับแล้วก็มีเหลาไหลบัวกุ้งสดและก็ที่สำคัญครับน้ำมะยงชิดปั่นพร้อมแล้วก็ กินสิครับนี่ขอชิมนี้ก่อนเลย ต้มแซ่บเอ็นแก้ว นี่ ไปแล้วนะครับ ต้องข้าวเหนียวตามแล้วล่ะ นี่ นัวมาก นัวมากอร่อยมาก อร่อยมากครับผมต้องบอกเลยว่าสายกินเฮ้ยสายรีวิวของกินเนี่ยห้ามพลาดเลยนะครับผมทุกร้านที่ผมไปมาที่คืออร่อยมากๆนะครับที่อุตรดิตถ์แห่งนี้นะครับ ต่อไปเราจะไปบ้านเจ้าพระยาสุรศรีวิสิตศักดิ์นะครับผมไปชมเรือนไม้สักทองกันครับผมตามมาเลยครับ ถึงแล้วครับผมบ้านเจ้าพระยาสุรศรีวิสิตศักดิ์นะครับผมหลังนี้ครับ สวัสดีครับพี่ป๋องพี่แป๋วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับน้องเต๋าครับบ้านเจ้าพระยาสุรศรีวิจิตรศักดิ์
ครับ
นะครับยินดีต้อนรับน้องเต๋านะครับ
หลังนี้คือบ้านของพี่ป๋องกับพี่แป๋วเหรอครับ
คือจริงๆปัจจุบันเนี่ยนะครับเราอยู่กัน4 พี่น้องนะครับพักอาศัยอยู่ด้วย
ครับ ครับผม อ๋อครับ
จริงๆแล้วบ้านหลังนี้เป็นบ้านของพญากัลยาวัฒนวิสิทธิ์ซึ่งเป็นคุณปู่เรา ปัจจุบันนี้ก็คือตกทอดมาถึงพวกเรา4คนพี่น้อง
บ้านหลังนี้นะครับ สร้างเมื่อปีพ.ศ. 2461เขาเรียกเป็นบ้านสไตล์โคโลเนียลทรงยุโรปนะครับบ้านหลังนี้เป็นบ้านไม้สักทองทั้งหลังนะครับฝาบ้านนี่ไม่ใช้ตะปูนะครับใช้วิธีเข้าลิ่ม
เฟอร์นิเจอร์เครื่องใช้รวมถึงรูปถ่ายเก่าๆและเอกสารสำคัญเมื่อครั้งเจ้าคุณเชยอาศัยอยู่ก็ยังคงถูกเก็บรักษาไว้เป็นอย่างดี ยกเว้นอาวุธและข้าวของเครื่องใช้บางส่วนของท่านที่ถูกนำไปมอบให้พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติจัดแสดงแล้ว กลิ่นอายของอดีตยังคงอบอวลอยู่ณบ้านเจ้าพระยาสุรศรีวิสิตศักดิ์แห่งนี้เต๋าต้องบอกเลยนะครับว่าแม้จะไม่ใช่คอประวัติศาสตร์แต่คุณค่าของบ้านหลังนี้ก็คู่ควรกับการมาเยือนจริงๆครับ และอีกหนึ่งจุดนะครับผมที่เราจะพลาดไม่ได้นะครับในเมืองลับแลแห่งนี้นั่นก็คือวัดพระแท่นศิลาอาสน์นะครับ เขาว่ากันว่านะครับถ้าเรามากราบสักการะบูชาพระแท่นศิลาอาสน์นะครับผมจะได้รับอานิสงส์สูงสุดเลยครับ พระแท่นศิลาอาสน์เป็นศิลาแลงรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าฐานของพระแท่นโดยรอบประดับด้วยลายกลีบบัวตามตำนานเล่าว่าพระพุทธเจ้าเมื่อครั้งเป็นพระโพธิสัตว์เคยเสด็จมาจำศีลบำเพ็ญพุทธบารมีที่นี่ ต่อมาจึงมีการสร้างพระแท่นศิลาอาสน์ขึ้นครับ จุดหมายถัดไปนะครับเราจะไปที่วัดพระบรมธาตุทุ่งยั้งนะครับซึ่งอยู่ไม่ไกลจากที่นี่ครับเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่สำคัญของเมืองลับแลครับ ถึงแล้วนะครับผมตอนนี้เราอยู่ที่วัดพระบรมธาตุทุ่งยั้งนะครับอีกหนึ่งปูชนียสถานที่สำคัญของเมืองลับแลแห่งนี้ครับ วัดพระบรมธาตุทุ่งยั้งวัดแห่งนี้นะครับเดิมชื่อวัดมหาธาตุเป็นวัดที่เก่าแก่ที่มีตำนานเกี่ยวกับการเสด็จมาของพระพุทธเจ้าในวัดประกอบด้วยวิหารแบบล้านนาซึ่งอยู่ด้านหน้าหลังคาซ้อนกัน3ชั้นมีพระประธานนามหลวงพ่อประธานเท่า เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยศิลปะเชียงแสนครับผม ว่ากันว่านะครับสมเด็จพระมหาธรรมราชาลิไทยผู้ครองเมืองสุโขทัยได้เชิญพระบรมสารีริกธาตุของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาบรรจุไว้ในถ้ำใต้ดินโดยขุดลงไปเป็นถ้ำแล้วก่อพระธาตุไว้โดยลักษณะเดิมของพระบรมธาตุเมืองทุ่งยั้งคงเป็นรูปเจดีย์พุ่มข้าวบิณฑ์และมีการบูรณะเพิ่มเติมจนมีรูปแบบที่ปรากฏในปัจจุบันครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ม่อนลับแลนะครับผมที่นี่ก็จะมีร้านคาเฟ่นะครับร้านอาหารแล้วก็มี จุดแสดงสินค้าของชุมชนด้วยนะครับและจุดไฮไลท์ของที่นี่นะครับผมอยู่ด้านหลังตรงนี้นะฮะเป็นพิพิธภัณฑ์นะครับผมผ้าโบราณนะครับผมที่มีอายุมากกว่า100 ปีนะครับผมและวันนี้ผมจะมาฝากท้องที่นี่ด้วยครับ แม่ตาสวัสดีคร
สวัสดีครั
บั
บ ดิฉันชื่อกัญญวีสิริกาญจนาลักษณ์นะคะ
ครับ
ผืนนี้นะคะจะบอกว่าเป็นผืนที่เราภาคภูมิใจคือเป็นผืนแฝดผืนหนึ่งเราก็ถวายสมเด็จพระเทพไปจะเห็นนะคะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ย การทอผ้าของคนโบราณเขาก็จะใช้อุปกรณ์ที่เกี่ยวกับธรรมชาติทั้งหมด
ครับ อันนี้ก็ผ้าโบราณหมดเลยใช่ไหมครับ
มากเลยอันนี้อายุประมาณ200 ปีครับลูก ที่นี่นะคะนอกจากจะเป็นพิพิธภัณฑ์ที่รวมเรื่องผ้ายังมีความอิสระของศิลปินแห่งชาติหลายๆท่านที่ได้ฝากผลงานไว้ที่นี่นะคะ
เมนูในวันนี้นะครับผมมีน้ำพริกมะขามครับผมแล้วก็มีราชาเขียวหวานกุ้งครับผมแล้วก็มีนี่ครับยำสับปะรดห้วยมุ่นนะครับผมเดี๋ยวจะมาชิมกันนะครับวันนี้เริ่มจากน้ำพริกมะขามก่อนนะครับจัดไป อร่อยมากผมอยากรู้เหลือเกินว่าราชาเขียวหวานกุ้งเนี่ยแล้วมันจะเป็นรสชาติยังไงเดี๋ยวผมหา ทุเรียนคือนุ่มละลายปากเลยครับต่อไปครับนี่ครับยำสับปะรดห้วยมุ่น โอเคครับทุกอย่างลงตัวมากเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราไปเจอกันที่โฮมสเตย์ครับผม วันนี้นะครับผมจะมาพักที่ลับแลเกสต์เฮาส์ครับผมได้นัดพี่เบนไว้แล้วนะครับ สวัสดีครับพี่เบนครับ
อ้าวสวัสดีครับคุณเตาโอ้โหกำลังรอพอดีเลยครับมาครับ
นะครับ ครับ
ลับแลเกสต์เฮาส์นะฮะเป็นบ้านให้ทั้งหลังเลยนะฮะ ให้บริการแบบว่ายกหลังให้เลยฮะแล้วก็
โอ้
ไม่รวมกับแขกอื่นไม่รวมกับเจ้าของฮะ
ก็คือว่าหลังนี้เป็นของผม
แน่นอนเลยครับผม
ทั้งคืนเลยใช่ไหมฮะ
แล้วก็มีอาหารเช้าแบบท้องถิ่นด้วยกินแบบคนท้องถิ่นนอนแบบคนท้องถิ่นฮะ
อ๋อ
ห้องนี้เป็นห้องใหญ่เลยฮะจะเป็นเตียงใหญ่ฮะห้องนี้ลมจะเข้าทั้งสองด้านเลยครับเห็นวิวลับแลแบบ
อ๋อ
อย่างดีเลยฮะอย่างเต็มที่เลยฮะ
อ้าวยังไม่เลิกถ่ายอีกแล้วครับผมขอตัวพักผ่อนก่อนเพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ยผมจะต้องตื่นไปตักบาตรแต่เช้านะครับเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะครับบ๊ายบาย เช้านี้นะครับผมตื่นเช้ามาเพื่อมาตักบาตรกันที่นี่เลยครับบริเวณอนุสาวรีย์พระศรีพนมมาศ พระศรีพนมมาศนะครับนามเดิมคือนายทองอินท่านคือนายอากรสุราเชื้อสายจีนผู้ทุ่มเทกับการพัฒนาเมืองลับแลและเป็นผู้นำชุมชนที่ชาวลับแลให้ความเคารพนับถือโดยท่านมีชีวิตอยู่ในช่วงรัชกาลที่ 5 ชาวลับแลนับถือในความรักชาติบ้านเมืองของท่านและถือว่าท่านเป็นนายอำเภอคนแรกของเมืองลับแลครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่พิพิธภัณฑ์ผ้าซิ่นตีนจกไทยยวนลับแลครับผมวันนี้ผมได้นัดคุณครูโจไว้นะครับเดี๋ยวเราไปเจอเขากันเลยครับ ครูโจสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ๋อนี่ครับคุณครูโจนะครับผมอยากให้คุณครูโจนะครับเล่าประวัติคร่าวๆของพิพิธภัณฑ์แห่งนี้หน่อยครับ
ครับ ก็พิพิธภัณฑ์ที่นี่ก็เกิดจาก เรามีภูมิปัญญาในการทอผ้าซิ่นตีนจกที่เป็นของที่ใกล้จะสูญแล้ว
ครับ อืม
เราก็เลยรวบรวมผ้าเก่าแล้วก็คนทอที่ไม่ได้ทอแล้วก็รวบรวมขึ้นมา
ครับ
แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นศูนย์เรียนรู้ผ้าซิ่นตีนจก
พิพิธภัณฑ์ผ้าซิ่นตีนจกของคนไทยยวนลับแล มีชื่ออย่างเป็นทางการว่าศูนย์การเรียนรู้ที่ถ่ายทอดภูมิปัญญาของการทอผ้าตีนจกไทยยวน เริ่มจากการสะสมผ้าซิ่นตีนจกโบราณที่หายไปจากท้องถิ่นมาไว้ เพื่อศึกษาประวัติความเป็นมาและความหมายของแต่ละลวดลาย ไปจนถึงการศึกษาวัตถุดิบในการย้อมและวิธีการทอ เพื่ออนุรักษ์วิธีการแบบดั้งเดิมของชาวไทยยวนลับแลเอาไว้ครับ พิพิธภัณฑ์ผ้าซิ่นตีนจกไทยยวนลับแลแห่งนี้ จึงเป็นอีกที่ที่จะทำให้เราได้สัมผัสความหมายของคำว่าภูมิปัญญาอย่างลึกซึ้งครับ เวลาผ่านไปรวดเร็วเหลือเกินนะครับผมสำหรับ 2 วัน 1 คืนที่เมืองลับแลแห่งนี้นะครับผมก็อยากจะเชิญชวนนะครับทุกคนนะครับมาสัมผัสประสบการณ์ดีๆด้วยตัวของคุณเองนะครับแล้วคุณจะหลงรักลับแลเหมือนที่เต๋าหลงรักครับผม และอย่าลืมนะครับผมดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเที่ยวเท่ๆเสน่ห์เมืองไทยแล้วไปเที่ยวด้วยกันนะครับผมสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้ว สวัสดีครับบ๊ายบาย